ลูกไก่จอมป่วน จิ๊บๆจอมป่วน ใช่ไหม เอาสิ เอาสิ จิ๊บๆจอมป่วน ปะทะลูกเป็ดขี้เหร่ ใช่ไหม ใช่ลูกเป็ดขี้เหร่ไหมลูก ลูกเป็ดขี้เหร่เล่นน้ำกันหรือยัง เล่นน้ำกันหรือยัง เล่นน้ำกันหรือยัง ลูกเป็ดขี้เหร่ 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 ไหนเล่นน้ำให้แม่ดูหน่อย เล่นน้ำให้แม่ดูหน่อย อานานานา โอ้ย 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 มีความสุขจัง โอ้ย หนูมีความสุขจังเลยแม่ หนูมีความสุขจังเลยแม่ โอ้ย แม่จ๋า แม่จ๋า โอ้ย หนูมีความสุขจังเลยแม่ โอ้ย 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 แม่จ๋า แม่จ๋า โอ้ย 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 หนูมีความสุขจังเลยแม่จ๋า แม่จ๋า มีความสุขจังเลย